ย สิพากินกว่างค่ะ แมงคามทอดพี่น้อง แมงคามทอด เอาไปตำแจ่วแมงคามพี่น้อง เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ แล้วแซ่บซ้ำเด้ มาอันดับแรกเฮาได้แมงคามมา เฮาก็มาแช่น้ำ ล้างน้ำก่อนเด้อค่ะพี่น้อง แต่แมงคามที่เพิ่นเฮ็ดมาแบบนี้มันสุกแล้วเด้อค่ะ เพิ่นต้มแล้วเพิ่นค่อยเอาเปลือกมันออก เอาเปลือกแข็งๆ มันนะคะออก เอากาบมันออก แล้วก็มันเลยสิมาแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องเนี่ย เพิ่นขายตัวละ 5 บาทเด้อพี่น้องเนี่ยค่ะ แมงคามทั้งมีทั้งแมงกี่ แมงโค้ง แมงตัวน้อยๆ เนี่ยแม่นเบิดละค่ะ แมงคามเศษ แมงคามอะค่ะ มันตัวที่มันไปซนแล้วมันแพ้ เขาก็เอามากินซะแล้วพี่น้อง คั่วกินซะแล้วเนาะ นี่ เอามาแช่น้ำสักพัก เพราะว่าเขาฟรีซมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาสิเอามาละลายน้ำค่ะ การจับเบิ่งมันละลายบ่ละลายก็จับเบิ่งหม่องเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ย หม่องอันนี้มันเนี่ย หม่องโตมันนั่น ถ้านิ่มๆ ก็คือหมายความมันละลายแล้วค่ะ ให้มันสะเด็ดน้ำจักหน่อย ก่อนอื่นเฮาก็ ระหว่างรอเฮาก็เฮ็ดเตรียมพริกหอมกระเทียมเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอาไปคั่วก็ได้ จี่ก็ได้ หยังก็ได้ แต่เฮาขี้คร้านก่อไฟค่ะพี่น้อง เอาใส่หม้อไร้น้ำมันนี่ละ อบเวฟไปโลด เอาจัก 10 นาทีพี่น้อง ให้มันสุกๆ ดีๆ พริกอะ เฮ็ดดีๆ แล้วก็ ลำพังถ่าพริก ลำพังถ่าพริกสุกเนาะพี่น้อง เฮามาทอดแมงคามเลยค่ะพี่น้อง น้ำมันฮ้อนๆ นี่ใส่ลงไปจวดโลดค่ะ จวดโลด รอมันจักพักหนึ่ง ประมาณ 15 นาทีพี่น้อง ทอดโดนเติบเด้ มันก็สิกรอบ มันตัวใหญ่เนาะ ปุ่นให้มันกองก้นกระจอดกระแจดจังซี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย กองก้นกระจอดแกดแจดฟวงลางลิงแบบเนี้ย เนี่ย แบบเนี้ยก่อนเนี่ย ตัวผู้ตัวแม่มันก็กองคือกันเบิดพี่น้อง กองก้นกระจอดแกดแจด ไข่ป่องแป้งขึ้น เฮาก็สังเกตเบิ่งค่ะ ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีแล้วพี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิกรอบค่ะ บัดนี้เฮาก็เอามาซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮาก็ซิมเบิ่งคือกัน ซิมเบิ่งแล้วเฮาก็ลำพังนั้นเฮาก็สิจัดผักถ่าพ่อบ้านกับพ่อบ้าน เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นเป็นคนนั่นเฮ็ดแมงคาม ทอดแมงคามให้ ให้เพิ่นทอดให้ค่ะพี่น้อง นี่ เอา แล้วแล้วติเฒ่า เอา คันแล้วแล้วข้อยสิได้เฮ็ดแจ่วแมงคามบัดเนี่ย มาตำพริกพี่น้อง พริกอันเฮาแล้วแล้วนั่นละ มันสุกแล้ว เอาเขามันออกเด้อพี่น้อง อย่าเอาใส่เด้อ มันแข็ง เอาแต่โตมันนะค่ะ มันสิมีสองส่วน เอาส่วนหางมันเด้อพี่น้อง ส่วนตัวมันนะค่ะ ที่มันนิ่มๆ น่ะ เอาใส่ แล้วก็โขลกดีๆ พี่น้อง โขลกให้มันละเอียดเด้อ มันเป็นกาบ มันจะเป็นกาบจักหน่อย อันนี้โขลก เอาครกส้มตำโขลก จิบ่อยากแหลกดีปานใดพี่น้อง แล้วเฮากะปิก็ได้ค่ะ จิเป็นกะปิก็ได้ ปลาร้าก็ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่านี่เฮาจิใส่กะปิ มื้อเนี่ยจิใส่เป็นกะปิ บ่ใส่ปลาร้า แล้วเฮาก็ใส่น้ำต้มสุกค่ะ หรือน้ำอุ่นเนี่ยค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปพออูจูนี่ละ ว่านั่น นั่น โขลกไปโขลกไป มาจัดจานบัดเนี่ยพู้นล่ะ แต่ว่าแมงคามก่อนเดี๋ยวมาจัดจานนี่ เอาเกลือโรยจักหน่อยเด้อพี่น้อง มันจิได้รสชาติกลมกล่อมจักหน่อยค่ะ จัดจานมื้อนี้ก็ได้ผักกาดนา ลวกผักกาดนา ชิมเบิ่งพี่น้อง ปัดโธ่ แซ่บอะพี่น้องค่ะ เบ้ย แซ่บขนาด กรอบมันหนุกนุ่นหนุกนุ่นเลยพี่น้อง มา กินข้าวบัดเนี่ย ปุ่น เอ้ย แซ่บหลาย